ใครกำลังหาบ้านติดสวนไซส์ใหญ่นะครับเดินทางสะดวกใกล้เมกาบางนาไม่อยากให้พลาดคลิปนี้ครับ ตอนนี้พาทุกคนไปที่โครงการ The Lake View Park บางนาวงแหวนครับโครงการนี้ถือว่าเดินทางสะดวกมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าเมืองเองนะครับก็ถือว่าใกล้ทางด่วนมากหรือจะออกต่างจังหวัดนะครับอย่างชลบุรีพัทยาบางแสนเนี่ยก็ถือว่าสะดวกมากๆครับจากทำเลตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังใกล้ห้างสำคัญอีกหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเมกะบางนานะครับเซ็นทรัลบางนาหรือเมกะโปรเจกต์ที่เลยขึ้นนะครับอย่างบางกอกมอลล์ครับตรงสี่แยกบางนาซึ่งบ้านที่พาทุกคนเดี๋ยวนี้นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยวติดสวนโครงการครับตรงนี้จะมีความร่มรื่นและเป็นส่วนตัวมากกว่าโซนอื่นนะครับตัวบ้านเองนะครับมีพื้นที่ดิน 83 ตารางวาด้วยกันนะครับเดิมทีเดียวเนี่ยตัวบ้านจะมีขนาดประมาณ205 ตารางเมตรครับแต่ว่าได้มีการต่อเติมเพิ่มไปอีก 100 ตารางเมตรนะครับทำให้พื้นที่สอยบ้านในปัจจุบันเนี่ยมีพื้นที่สอยมากถึง 300 กว่าตารางเมตรด้วยกันครับมาดูบริเวณโซนแรกก่อนเลยนะครับโซนแรกคือด้านหน้าเนี่ยเป็นลานจอดรถนะครับสามารถจอดได้ 2 คันนะครับพื้นมีการทำใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนหลังคานะครับก็มีการยื่นออกไปนะครับเพื่อกันแดดกันฝนนะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างของลานจอดรถเลยนะครับซึ่งจากบริเวณลานจอดรถเองนะครับสามารถเดินอ้อมไปเข้าสวนด้านหลังนะครับซึ่งเป็นสวน service ของบ้านนะครับบริเวณห้องแม่บ้านก็ได้นะครับและบริเวณนี้เองนะครับจะมีตู้เก็บของนะครับอยู่ด้านนี้อีกหนึ่งตู้นะครับสามารถเก็บอุปกรณ์ช่างครับอุปกรณ์ทำสวนต่างๆครับแล้วก็สามารถเข้าบ้านนะครับไปสู่โซน service เนี่ยผ่านประตูลานจอดรถตรงนี้ได้เลยครับบริเวณรอบตัวบ้านนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับจากบ้านเองเนี่ยถึงรั้วเนี่ยมีพื้นที่พอสมควรเลยนะครับตรงนี้สามารถทำสวนเพิ่มเติมนะครับเพิ่มพื้นที่สีเขียวได้นะครับถ้าใครชอบการปลูกต้นไม้นะครับอีกฝั่งหนึ่งของบ้านนะครับซึ่งเดิมทีเดียวเนี่ยเป็นพื้นที่สวนของบ้านนะครับปัจจุบันเจ้าของได้สร้างนะครับตัวอาคารขึ้นมาอีกหลังหนึ่งนะครับพื้นที่ประมาณ100 ตารางเมตรนะครับซึ่งโซนนี้นะครับจะมีห้องแม่บ้านอยู่ด้านหลังด้วยนะครับสามารถประยุกต์เป็นห้องทำงานนะครับห้องดูทีวีหรือห้องเก็บของหรือห้องอื่นๆได้ครับตอนนี้นะครับถึงจะสร้างตัวอาคารไปแล้วนะครับ100 ตารางเมตรเนี่ยนะครับด้านหน้าบ้านเองเนี่ยมีพื้นที่สวนเหลือนะครับเราก็สามารถทำโซนนี้เป็นสวนของบ้านก็ได้นะครับหรือเป็นโซนกิจกรรม outdoor ก็ได้นะครับสามารถเป็นโซนให้เด็กออกมาเล่นตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวพามาดูส่วนต่อเติมของบ้านก่อนนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับจะมีการแบ่งห้องนะครับซึ่งโซนแรกเนี่ยเดิมทีเดียวนะครับเป็นห้องเด็กเล่นนะครับก็จะมีของเล่นเต็มเลยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วมีหน้าต่างครับสามารถมองออกไปเห็นวิวสวนด้านหน้าของห้องนี้ได้นะครับถัดจากโซนแรกที่เป็นห้องเด็กเล่นนะครับเข้าไปอีกเนี่ยจะมีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับแล้วก็ห้องเก็บของด้านหลังนะครับในตัวห้องนี้เองนะครับก็จะมีการ built-in ตู้ไว้ให้บางส่วนแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าของห้องเองเนี่ยก็มีประตูกระจกนะครับสามารถเปิดออกไปเนี่ยที่สวนของบ้านได้นะครับด้านนอกเองนะครับเจ้าของก็ได้ทำชานบ้านเอาไว้ให้เป็นระเบียงข้างนอกนะครับล้อมเป็นด้านข้างของตัวบ้านตัวนี้นะครับตรงนี้สามารถทำเป็นห้องทำงานนะครับห้องนั่งเล่นนะครับได้หมดเลยครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับยังมีห้องเก็บของด้านหลังครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับถัดเข้ามาด้านในอีกห้องนะครับห้องนี้จะเป็นโซนห้องเก็บของนะครับก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างทีเดียวนะครับสามารถวางเป็นชั้นอย่างที่เห็นได้นะครับลักษณะของห้องนี้นะครับจะเป็นลักษณะของตัว L นะครับก็สามารถวางของตามแนวยาวได้เลยครับเรียนต่อเติมนอกจากห้องที่พาไปดูเมื่อสักครู่นะครับยังมีห้องแม่บ้านอีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ทางฝั่งซ้ายมือของฟุกตรงนี้ครับห้องแม่บ้านนะครับก็จะมี 1 ห้องนอนนะครับซึ่งสามารถวางเตียง3ฟุตแล้วก็วางตู้เสื้อผ้าตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ในห้องแม่บ้านเองเนี่ยนะครับจะมีห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยเตรียมไว้ให้นะครับ ส่วนแม่บ้านก็เลยแยกเด็ดขาดนะครับจากตัวบ้านหลักนะครับแต่ถ้าใครนะครับไม่มีแม่บ้านนะครับโซนนี้ก็สามารถใช้เป็นห้องเก็บของขนาดใหญ่ได้อีกหนึ่งห้องนะครับหรือถ้าใครต้องการพื้นที่มากกว่านั้นนะครับอาจจะทุบผนังฝั่งนี้นะครับเชื่อมต่อกับห้องเมื่อสักครู่ได้เลยครับก็จะมีห้องที่ขนาดใหญ่ขึ้นฟังก์ชันที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นครับด้านหลังบ้านนะครับเป็นส่วน service โซนซักล้างของบ้านนะครับตรงนี้มีการทำหลังคาเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกันแดดกันฝนนะครับแล้วฝั่งนี้นะครับก็มีการทำ grille นะครับเพื่อบังตาขึ้นมาแต่ว่าก็มีการระบายอากาศได้นะครับซึ่งเราสามารถทำครัวไทยเพิ่มเติมบริเวณนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าตากผ้านะครับไอ้ต้องขยับมาหน่อยนะครับโซนนี้เป็นโซนที่โดนแดดนะครับอยู่หลังห้องของแม่บ้านครับพาทุกคนดูรอบตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าในบ้านหลักนี่นะครับมีฟังก์ชันและมีห้องอะไรกันบ้างครับ เข้าบ้านมาแล้วนะครับห้องแรกที่เจอเลยก็เป็น living room นั่นเองครับฝั่งด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ได้นะครับส่วนตรงข้ามนะครับตรงนี้เป็น panel นะครับ decorate เป็นไม้อย่างนี้นะครับสามารถติดตั้งทีวีนะครับเป็นแขวนลอยหรือว่าวางที่พื้นนะครับวางที่เคาน์เตอร์เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับถัดจากโซน living room นะครับเข้ามาเนี่ยเป็นโซนโต๊ะกินข้าวนะครับสามารถวางโต๊ะกินข้าวได้ขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับห้องนี้นะครับถือว่าใหญ่มากจริงๆนะครับด้านหลังนะครับเป็นประตูสามารถเปิดออกไปด้านนอกนะครับของบ้านได้จากโซนบริเวณนี้ครับตรงนี้นะครับจะมีกระจกรอบด้านเลยนะครับด้านซ้ายมือเองก็มีกระจกนะครับด้านหลังฟุกเองเนี่ยก็มีกระจกนะครับดังนั้นห้องนี้จะมีความรู้สึกโปร่งมากๆนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับโซนรับประทานอาหารเนี่ยยังมีตู้โชว์ขนาดใหญ่ให้อีก1ตู้ด้วยกันนะครับตรงนี้สามารถวางของตกแต่งอะไรก็ได้ครับถ้าใครชอบฟังเพลงนะครับชอบเครื่องเสียงก็สามารถวางเครื่องเสียงบริเวณนี้ได้หรือใครเป็นสายกาแฟนะครับก็สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์กาแฟตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับหรือเป็นของโชว์อื่นๆก็สามารถวางได้ครับถัดเข้ามาอีกโซนนะครับก็เป็นโซน pantry ของบ้านนะครับถือว่าใหญ่มากๆนะครับสามารถวางโต๊ะใหญ่ๆอีกโต๊ะนึงเลยนะครับดังนั้นนะครับใครที่ชอบเบเกอรี่นะครับชอบทำขนมก็สามารถสร้าง island ตรงนี้นะครับเป็น island ทำขนมได้หรือใครชอบเครื่องดื่มนะครับก็สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์อีกอันหนึ่งตรงนี้ก็ยังได้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็เตรียมเป็นเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วตรงนี้สามารถทำเป็นบาร์เครื่องดื่มเตรียมขนมเตรียมอาหารนะครับสำหรับพร้อมเสิร์ฟเลยก็ได้ครับแต่ถ้าใครรู้สึกว่าห้องยังไม่เยอะพอเลยนะครับก็สามารถกั้นตรงนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งห้องนอนของแขกได้นะครับบริเวณด้านล่างหรือเป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้เช่นเดียวกันครับในชั้นล่างเองนะครับจะมีอีกหนึ่งห้องน้ำเป็น powder room ครับแต่ต้องเดินลงบันไดไปหน่อยนะครับแล้วก็ด้านหลังฟุกนะครับจะเป็นครัวไทยเป็นระบบปิดนะครับเดี๋ยวไปดูในครัวกันเลยครับบริเวณครัวไทยของบ้านนี้ถือว่ากว้างมากๆนะครับแยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับไม่ต้องมีกลิ่นควันไปรบกวนห้องข้างในนะครับในห้องเองเนี่ยจะแยกเป็น2ฝั่งนะครับฝั่งนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับขนาดใหญ่สามารถวางบริเวณนี้ได้นะครับมีซิงค์ล้างจานโซนนี้นะครับพร้อมตู้เก็บของนะครับส่วนอีกฝั่งนึงนะครับก็จะเป็นเคาน์เตอร์ยาวนะครับมีเตาแก๊สนะครับ hood ดูดควันเตรียมไว้ให้แล้วนะครับซึ่งห้องครัวเองนะครับมีการเจาะช่องเปิดระบายอากาศไว้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถออกไปด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยนะครับได้จากประตูห้องครัวตรงนี้ครับก่อนที่ขึ้นชั้น2นะครับก็พามาดูอีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นประตูออกไปลานจอดรถนะครับถ้าใครช้อปปิ้งของสดมานะครับก็สามารถเข้าประตูนี้นะครับแล้วก็เข้าห้องครัวได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านหน้าแขกในกรณีที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านครับเดี๋ยวไปดูข้างบนกันเลยครับว่ามีห้องอะไรกันบ้างครับ ขึ้นมาสู่ชั้น 2 ของตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่พาไปดูห้องทั้งหมดกันเนี่ยนะครับต้องเล่าเรื่องบันไดให้ฟังก่อน บริเวณบันไดเองนะครับมีการเจาะช่องเปิดขนาดใหญ่เพื่อให้แสงข้างนอกเนี่ยเข้ามานะครับทำให้โซนบันไดเนี่ยไม่มืดนะครับดังนั้นเวลาคนใช้งานนะครับก็จะปลอดภัยกว่าบันไดที่ทึบแสงไม่เข้านะครับ ขึ้นบันไดมาแล้วเจอฮอลตรงกลางตรงนี้นะครับโซนนี้เองเนี่ยจะเป็นฮอลที่แจกไปยังห้องนอนอีก 3 ห้องด้านบนนะครับแต่ไฮไลท์อีกอย่างนะครับตอนขึ้นมาแล้วก็สะดุดตามากคือโซนด้านหลังนะครับโซนนี้เองเนี่ยสามารถทำเป็นหิ้งพระก็ได้ตู้โชว์ก็ได้นะครับน่าจะถูกใจหลายคนเลยทีเดียวครับเดี๋ยวไปดูเลยครับว่าแต่ละห้องเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงกันบ้างนะครับห้องแรกที่พามาดูนะครับเป็นห้องที่อยู่ฝั่งขวามือนะครับเวลาขึ้นบันไดมา ซึ่งฝั่งขวามือเนี่ยจะมีอยู่ 2 ห้องนอนเล็กด้วยกันนะครับซึ่งฝั่งนี้จะเป็นฝั่งด้านหลังของตัวบ้านนะครับตรงนี้ก็มีการเจาะช่องเปิด 2 ช่องเตรียมไว้ให้นะครับรับแสงจากภายนอก ในห้องนี้เองเนี่ยจะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาให้อีก 1 ตู้นะครับและในห้องนอนเองนะครับก็มีห้องน้ำส่วนตัวมาให้เรียบร้อยครับในห้องน้ำนะครับก็มีฟังก์ชันครบเลยครับมีเคาน์เตอร์ล้างหน้าอ่างล้างหน้าดีไซน์สวยนะครับกระจกเตรียมไว้ให้แล้วนะครับโถสุขภัณฑ์นะครับแล้วโซนอาบน้ำนะครับเป็นโซนเปียกตรงนี้สามารถติดกระจกก็ได้นะครับหรือสามารถกั้นเป็นผ้าม่านอาบน้ำก็ได้เช่นเดียวกันครับมาถึงห้องนอนเล็กอีกห้องนะครับด้านหลังของตัวบ้านเหมือนกันเลยนะครับ ห้องนี้เองเนี่ยจะโล่งๆนะครับไม่มีการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์เตรียมไว้ให้นะครับแต่ห้องนี้นะครับจะพิเศษกว่าห้องเมื่อสักครู่ตรงที่มีการเจาะช่องเปิดไว้ถึง 2 ฝั่งด้วยกันนะครับฝั่งด้านซ้ายมือ 2 ช่อง แล้วก็ด้านหลังอีก 2 ช่องนะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับห้องนี้เองก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นเดียวกันครับ ในห้องน้ำก็มีฟังก์ชันครบๆอีกแล้วนะครับ มีเคาน์เตอร์ล้างหน้านะครับ อ่างล้างหน้านะครับ กระจกนะครับ บานใหญ่นะครับ โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็โซนเปียกนะครับ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมมาให้แล้วนะครับ มาถึงห้องนอนสุดท้ายของบ้านแล้วนะครับ ซึ่งคือห้อง Master Bedroom นั่นเองนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนที่กว้างที่สุดนะครับ มีการตกแต่งเต็มมากที่สุดนะครับ ห้องนี้ตั้งอยู่ตรงโซนหน้าบ้านเลยนะครับเขา redesign มีประตูสามารถเปิดออกไปด้านนอกได้นะครับ ไปที่ระเบียงข้างนอกได้ ก็สามารถออกไปชมวิวของสวนได้นะครับ จากห้องนอนเนี่ยนะครับก็สามารถเห็นวิวของสวนโครงการได้เลยนะครับ รวมถึงนะครับต้นไม้ด้านหน้าเนี่ยก็สูงขึ้นมาเลยระเบียงเล็กน้อยนะครับทำให้เพิ่มพื้นที่สีเขียวแล้วก็เพิ่ม privacy ให้กับตัวห้องนอนห้องนี้ด้วยนะครับส่วนช่องเปิดนะครับก็มีการเจาะ2ฝั่งครับฝั่งด้านหน้าบ้านซึ่งเป็นกระจกบานใหญ่เป็นระเบียงที่เล่าให้ฟังไปแล้วนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านข้างบ้านเนี่ยก็มีการเจาะช่องเปิดเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นห้องนี้นะครับก็มีแสงเข้า2ทางนะครับค่อนข้างโปร่งมากๆครับเมื่อสักครู่นะครับฝั่งที่เจาะช่องเปิดด้านข้างนะครับเป็นที่วางเตียงนะครับฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามกันเนี่ยจะเป็นเคาน์เตอร์วางทีวีนะครับตกแต่งด้วยไม้ให้เรียบร้อยนะครับมีการวางระบบให้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นห้องใหญ่ขนาดนี้แล้วยังไม่หมดนะครับยังมีส่วนของ walk-in closet ขนาดใหญ่ด้วยครับอยู่ด้านหลังฟุกครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยครับ ตัว walk-in closet นะครับมีการจัดเต็มมากๆนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับเป็นตู้ขนาดใหญ่เลย นี่คือราวตากผ้านะครับยาวตลอดแนวนะครับของ walk-in closet เท่านั้นยังไม่พอนะครับข้างล่างก็ยังทำตู้เตรียมมาให้อีกต่างหากด้านบนก็มีตู้นะครับส่วนฝั่งนี้เองก็เป็นตู้ปิดขนาดใหญ่เตรียมมาให้อีกด้วยนะครับพื้นที่เก็บเสื้อผ้าจุใจแน่นอนครับฝั่งนี้นะครับก็มีการเจาะช่องเปิดเพื่อให้แสงธรรมชาติจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาข้างในห้องครับ ดังนั้นนะครับเราสามารถทำโซนนี้เป็นโซนโต๊ะแต่งหน้าได้ครับเพื่อแต่งหน้ากับแสงธรรมชาติสีได้ไม่เพี้ยนนะครับและด้านหลังเองนะครับก็มีการทำชั้นวางของอย่างที่เห็นนะครับก็สามารถวางของโชว์วางของสะสมนะครับกระเป๋าต่างๆได้เลยนะครับและส่วนด้านหลังฟุกนะครับก็เป็นกระจกบานใหญ่ยาวเต็มตัวตลอดหัวจรดเท้านะครับสามารถแต่งตัว total look นะครับดูได้จากกระจกบานนี้ครับเดี๋ยวไปดูในส่วนห้องน้ำกันเลยครับตัวห้องน้ำนะครับก็อยู่เชื่อมกับตัว walk-in closet เมื่อสักครู่นะครับตรงนี้ก็จะมีอ่างล้างหน้าซิงค์ล้างหน้านะครับเตรียมไว้ให้สามารถวางของได้เต็มที่นะครับกระจกบานใหญ่นะครับโถสุขภัณฑ์นะครับพร้อมชั้นวางของด้านหลังแล้วก็โซนเปียกนะครับซึ่งมีเครื่องทำน้ำอุ่นเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับดีไซน์ประตูและหน้าต่างนะครับนอกจากมีบานปิดแล้วนะครับก็จะมีบานมุ้งลวดอย่างนี้นะครับเป็นบานสไลด์ซ่อนอยู่อย่างนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเราสามารถเปิดประตูออกไปนะครับเพื่ออากาศ flow ได้โดยไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงเรื่องฝุ่นเข้าบ้านเลยนะครับตอนนี้พาทุกคนดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งส่วนบ้านหลักนะครับแล้วก็ส่วนต่อเติมครับไฮไลท์ของบ้านนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเรื่องทำเลครับทำเลของโครงการเนี่ยที่ตั้งอยู่เดินทางสะดวกมากๆนะครับใกล้ทั้งห้างนะครับใกล้ทั้งการเดินทางต่างๆนะครับซึ่งถ้าใครอยากซื้อบ้านและหาบ้านแถวนี้นะครับจะทราบอยู่แล้วว่าโครงการที่เกิดขึ้นมาเนี่ยราคาสูงมากๆนะครับหลายๆหลังเนี่ยกระโดดไปที่ 20-30 ล้านทีเดียวครับเรื่องทำเลนะครับของโครงการนี้ยังมีอีกข้อหนึ่งนะครับซึ่งต้อง concern นะครับก็คือว่าตัวโครงการเนี่ยติดกับร้านอาหารชื่อดังนะครับอย่างร้านอาหารวิวดีครับร้านอาหารวิวดีเนี่ยบรรยากาศดีมากๆนะครับเหมาะกับครอบครัวอาหารก็อร่อยนะครับจากโครงการเดินทางไปสะดวกมากๆนั่นคือข้อดีครับลองนึกภาพตามดูนะครับเวลาไปร้านอาหารนะครับก็ได้ยินเสียงดังๆนะครับมีการร้องเพลงนะครับการเปิดดนตรีดังๆนะครับดังนั้นนะครับบ้านโซนที่อยู่ติดกับร้านอาหารเนี่ยนะครับจะได้ยินเสียงดังตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะเวลากลางคืนซึ่งเป็นเวลาที่เราอยากจะพักผ่อนครับแต่บ้านหลังนี้นะครับจะอยู่ด้านในของโครงการติดสวนของโครงการนะครับจะได้ข้อดีเรื่อง location ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่สะดวกนะครับใกล้ร้านอาหารใกล้แหล่งช้อปปิ้งนะครับแต่ไม่ต้องมีเสียงหนวกหูนะครับจากร้านอาหารหรือการสัญจรข้างนอกครับได้ข้อดีทั้งหมดแต่ไม่มีข้อเสียตรงนั้นเลยครับซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่เลือกซื้อบ้านแล้วนะครับทำเลเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับตำแหน่งบ้านเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับขนาดพื้นที่ใช้สอยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับบ้านหลังนี้ตอบโจทย์คุณได้อย่างแน่นอนนะครับดูคลิปนี้จบนะครับสนใจบ้านหลังนี้นะครับไม่ว่าจะเช่าหรือซื้อก็ได้นะครับสามารถติดต่อมาในเบอร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่า inbox มาคุยได้เช่นเดียวกันนะครับและถ้าใครมีอสังหาอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดบ้านที่ดินนะครับก็สามารถติดต่อมาในช่องทางเดียวกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่อสังหาหน้าครับสวัสดีครับ